สวัสดีจ้า ผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ ขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปนี้จ้า มื้อนี้สาวนางสิพาทุกคนไปเลาะสวนเลาะห้วยเลาะฮ่อง นี่จ้ามาพ้อเด็กน้อยเล่นน้ำพากันมาหาปลาสอนปลา น้ำในห้วยก็บกแล้ว ไทบ้านบ้านสาว เพิ่นจะใช้น้ำห้วยในการเกษตร การปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์ แต่ว่าตอนนี้น้ำห้วยก็เริ่มแห้งแล้วจ้า ผลผลิตข้าวโพดอาหารสัตว์ของเราก็ใหญ่ใกล้สิได้เก็บเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวสาวสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งสวน บ่ว่าสิเป็นสวนข้าวโพด แล้วก็สวนผักหญ้าคาห่น เดี๋ยวสาวสิพาทุกคนไปเบิ่งมื้อนี้ว่าสวนของสาวปลูกอิหยังแหน่ นี่เป็นบรรยากาศรอบสวนนะจ๊ะ สิ่งสำคัญในการเฮ็ดเกษตรก็คือแหล่งน้ำ อยู่นี่สาวได้ขุดสระไว้สามสระแล้วก็สิมีคลองไส้ไก่รอบสวนเลยจ้า นี่ก็เป็นสวนผัก เป็นบักเขือ มีต้นหอม มีผักชี ผักหลายหลายชนิดเราก็ได้ปลูกไว้ เป็นพืชผักที่ปลูกง่าย แล้วก็บ่ต้องไปหาซื้อให้มันยาก เวลาเราสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็แค่มาเก็บอยู่สวนเราก็แล้วล่ะจ้า การใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกคอกนา เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวน ถึงสิบ่ได้มีเงินหลายมากมายอิหยัง แต่สาวก็คิดว่าอยู่นี่มีความสุขที่สุดแล้วจ้า ได้อยู่เบิ่งแยงครอบครัวลูกเต้า มันก็เป็นความฝันของหลายหลายคนเนาะ ที่อยากกลับมาใช้ชีวิตอยู่บ้าน สาวนางคนสวนหลังบ้านก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่สู้งานอยู่ต่างจังหวัด ส่งกำลังใจให้ ให้หายคิดฮอดบ้าน ด้วยการเฮ็ดคลิปให้กับทุกๆคนได้เบิ่งบรรยากาศบ้านนอกคอกนาเรา อีกบ่โดนความฝันก็ต้องเป็นจริงจ้า สาวเชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังสู้กำลังเฮ็ดอยู่ก็สู้เพื่อครอบครัว ก็เป็นกำลังใจให้ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยไวไวได้กลับมาอยู่บ้านกับลูกกับหลานไวไวเด้อ มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศบ้านนอกคอกนามาฝากแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวแหน่เด้อจ้า